สำหรับการดูแลเด็กพิเศษนะคะ หรือเด็กออทิสติกนะคะ บอกเลยว่าไม่ยากค่ะ หากคุณเข้าใจและเข้าถึงลูก แล้วเราจะเข้าถึงลูกได้ยังไง ก็จีบลูกให้ติดค่ะ ดูว่าลูกชอบอะไรแล้วเข้าหาลูกในสิ่งที่ลูกชอบ แต่ค่ะ ถ้าลูกมีปัญหาในการสื่อสารในเรื่องของคำพูด เราไม่สามารถถามลูกได้ว่าลูกชอบอะไรนะคะ แม่โก้ใช้หลักนักวิทยาศาสตร์ค่ะ คือการสังเกตค่ะนะคะ และนี่ค่ะ คือการสังเกตของแม่โก้ที่แม่โก้จะยกตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นสมุดบันทึกของแม่โก้นะคะ ที่แม่โก้บันทึกพฤติกรรมของน้องมิกกี้ทุกวันเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ และสิ่งที่แม่โก้เห็นค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้องมิกกี้วาดสิ่งนี้ออกมานะคะ ซึ่งถ้าเราไม่สังเกตลูกจะไม่รู้เลยว่าลูกชอบค่ะ และสิ่งที่ลูกชอบคืออะไรคะ นี่ค่ะ พวงกุญแจค่ะ นี่ไงคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือพวงกุญแจนะคะ ที่แม่โก้ซื้อมาห้อยกระเป๋า แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ต่อยอดการพัฒนาการของลูกเลยค่ะนะคะ อย่างน้อยเป็นการเล่าเรื่องราวนะคะ ก่อนนอนค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เป็นการเล่นสมมุติก็ได้นะคะ ต่อยอดได้หลายเรื่องจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะนะคะ ลองสังเกตลูกนะคะ และที่สำคัญจีบลูกให้ติดค่ะนะคะ สังเกตลูกว่าลูกชอบอะไรนะคะแม่โก้จะบอกว่า ออทิสติกเยียวยาได้ด้วยรักค่ะ และหมอที่ดีที่สุดสำหรับลูกนะคะ ก็คือพ่อแม่อย่างเรานี่แหละค่ะ